สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อันนี้ลงในเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆเปิดมือถือนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Google นะคะ หรือพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ พอขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆคลิกลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าใครลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนก่อนได้นะคะ พอคลิกลงทะเบียนปุ๊บ หน้าถัดมาก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ ลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่วันที่นะคะ ห้า ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ เวลาลงทะเบียนก็ หกโมงเช้านะคะ จนถึง ห้าทุ่มนะคะ ให้เราคลิกเริ่มลงทะเบียนค่ะ พอคลิกเข้ามานะคะ จะมี สี่ ขั้นตอนในการลงทะเบียนคือลงทะเบียนแล้วก็ข้อมูลผู้ลงทะเบียนแล้วก็กดยืนยันแล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ อันดับแรกใส่เลขที่บัตรประชาชนก่อนค่ะ อันนี้นะคะคือกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ สถานะนะคะเป็นคำนำหน้านะคะ พอเรากรอกเสร็จนะคะ พอเราคลิกถัดไปนะคะ มันจะมีหน้าให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเองนะคะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันค่ะ พอหน้านี้นะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบสถานะโสดนะคะ ก็จะแจ้งนะคะว่ามีสมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างค่ะ แล้วก็การผูกบัญชีธนาคารมีบัญชีธนาคารไหมมีผูกพร้อมเพย์ไหมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กถูกอ่านรายละเอียดก่อนนะคะ หน้านี้นะคะเป็นการสำรวจนะคะว่า สถานะการประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็รายได้แล้วก็หนี้สินนะคะ อย่าลืมอ่านก่อนแล้วค่อยติ๊กนะคะ หลังจากเรากรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีให้เราอ่านเงื่อนไขนะคะของการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับทราบนะคะข้อมูล หน้านี้นะคะให้อ่านรายละเอียดแล้วก็ติ๊กนะคะข้าพเจ้ายินยอมนะ ติ๊กถูกแล้วก็นะคะ ติ๊กรายละเอียดแล้วก็กดยืนยันค่ะ แค่นี้นะคะก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ภายในหนึ่งนาทีง่ายๆมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ จะมีหน้าสุดท้ายนะคะ เป็นหน้าข้อมูลของเรานะคะ ที่เป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการยืนยันสถานะนะคะ ในกรณีที่เราผ่านนะคะ เราก็สามารถมาตรวจสอบสถานะได้นะ ว่าเราผ่านการลงคัดเลือกให้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันได้นะ